น้ำใส่ แค่นี้จบจบเลย
แค่นี้ ง่ายๆโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ง่าย ไม่ต้องอธิบายก็ดูอย่างเดียว ดู จาก ก็ได้แล้ว
เผื่อพรรษาหน้า ทำ ทำไม่ถูกจะได้ ให้พระต่อในออนไลน์มาสอน
ก็เนี่ย เออ
นี่
ก็ถ่ายไว้นี่ อาจารย์อยู่ไม่ต้องห่วงอาจารย์บอกก็จะ
นี่ครับเป็นวิธีการ
ก็มีแก่นขนุน ตัดไปเลยกระสอบหนึ่ง แล้วก็ตั้ง ตั้งกระทะสองใบแบบนี้แล้วก็ที่กรองตัวนี้ที่กรองอันนึง แล้วก็ใส่น้ำกระทะนี้ก่อนต้มแก่น เอาแก่นขนุนใส่ปุ๊บใช่ไหมรอยน้ำเดือดเราก็ตักน้ำจากนี้มาใส่นี่ แล้วก็เคี่ยวน้ำนี้ ให้จนเหลือ หนึ่งส่วนสามอ่ะให้เหลือครึ่งกระทะเอาให้เข้มข้นแค่นั้นแหละ
ครับ
น้ำนี่ก็ตักเสร็จปุ๊บแล้วก็เติมน้ำใหม่ ก็ถ้าเห็นว่าแก่นนี้มันสีมันจางแล้วก็ ตักออกแล้วก็เอาแก่น ลงใหม่แล้วก็ต้มให้สีมันออกแล้วก็ตักใส่ แค่นี้ครับไม่ยาก
ครับ นี่แหละนะครับวิธีการ เอาไม้ สองชนิดคือไม้อะไรบ้างนะครับ ไม้แก่นขนุน
แก่นยอกับแก่นขนุน
ไม้แก่นยอกับแก่นขนุนนะครับ เอามา
อันจริงท่านไม่ขายตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็มี
นี่ครับ อ่า
อืม
เอามาเป็นอุปกรณ์วัสดุในการย้อมผ้า อ่ากฐินนะครับ อ่า นี่ครับนี่คือไม้ที่ทำการเตรียมไว้นะครับ
แก่นขนุนกับแก่นยอ
อ่าเป็นแก่นขนุนกับแก่นยอ
เอากบใส่มันจะ
อ่า
สีมันจะออกดีกว่า
ปีนี้ใช้กบใสนะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเอามาเคี่ยว
สีมันจะออกดีกว่า
เอาสีสีมันจะออกดีกว่านะครับใช้กบใสมันจะออกง่าย อ่าไม่ต้องนานเคี่ยวไม่ต้องนาน พอเคี่ยวได้สักระยะหนึ่งแล้วก็เอามากรองเอากากออกนะครับ ให้เหลือแต่น้ำ แล้วก็เคี่ยวน้ำไป หนึ่งส่วนสามให้แห้งเหลือหนึ่งเดียว จากสามส่วนให้เหลือหนึ่งส่วนนะครับ พอเหลือหนึ่งส่วนแล้วเอาไปไหนต่อครับ
ก็เตรียม ว่าเอาผ้าที่เราตัด เย็บ ให้เป็นชุดเป็นสบงเสร็จแล้วก็
ครับ เป็นผ้าผ้าที่จะใช้ในการ
เย็บกองกฐิน
กรองกฐินนะครับ
เป็นผ้าสบงก็เอาลง
อ่า
ย้อมในนี้
ก็ถึงระดับขั้นตอนที่เอาผ้ากฐินมาทำย้อม นะครับ
แต่ก่อนจะย้อมต้องซักกับน้ำร้อนก่อน
อ่า
ซักผ้าขาว
แต่ก่อนแต่รออ่าแต่แต่ตอนตอนถึงเวลาที่จะย้อมผ้าจริงๆนะครับต้องเอาผ้ามาต้มน้ำ
ต้องต้มน้ำ ใช่
กับน้ำเดือดร้อนให้ได้มากให้ร้อนมากที่สุดนะครับ
เพื่อที่ซักไอ้ไอ้อะไรนะที่สีที่มันเคลือบกับผ้าขาวอยู่
อืม
ซักให้ ให้หมดแล้วค่อยมา
เพื่อให้เนื้อผ้าพร้อมที่จะรับน้ำย้อมนะครับ
เพราะถ้าเราตัดแล้วเอามาโยงเลย มัน มันจะไม่ติดต้องเอามา
อืม
ต้มน้ำร้อนก่อน
ครับ
มันเป็นผ้าดิบ
ครับ อ่าก็มีเทคนิคนะครับก่อนจะย้อมสีจริงๆก็คือต้องเอาผ้าคือวัดอ่าเนื้อเนื้อผ้าดิบเนี่ย มาทำการ ต้มให้ร้อน
ต้มน้ำก่อน
ครับ แล้วจึงจะเอาไปย้อมกับ
เปลี่ยน
อ่าน้ำย้อมผ้าเกณฑ์ขนุนกับเกณฑ์ยอนะครับ โอเคอันนี้คือเป็นวิธีการอาจจะไม่ครบถ้วนบริบูรณ์แต่พอเป็นแนวทางนะครับ เพื่อให้ท่านท่านทั้งหลาย อ่าดูเป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าโอเควันนี้ก็
คือรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีสมัยครั้งพุทธกาลไว้
อ่าวันนี้ก็ได้ทำการอนุรักษ์หรือรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีการย้อมผ้าสบงจีวร ตาม
สมัยพุทธกาล
พุทธตามแต่สมัยพุทธกาลที่ไปบัตรกันมานะครับทุกวันนี้อาจจะลืมเลือนเพื่อเพราะความยุ่งยากนะครับแล้วก็หลายหลายหลายส่วนที่ต้องจัดเตรียม มัน
สายวัดป่าเขาก็ทำกันอยู่
ครับมันมีหลงเหลือแต่ใน สายวัดป่านะครับที่ยังคง นำมาปฏิบัติใช้อยู่ ส่วน วัดสมัยใหม่เนี่ยน้อยนะครับเพราะว่ามันหลายขั้นตอน อ่าแต่ทางวัดป่าเรียนก็ ยังคง
ในวันปีทอดกฐินนะทอดกฐิน
รักษา ขนบธรรมเนียมนี้เอาไว้นะครับ โอเค พรรษา นี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทอดกฐิน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบหก ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วก็ เนี่ยครับอย่างที่เห็นก็มีการเตรียม กันตั้งแต่เนิ่นๆ โอเคนะครับ เจริญพร